มาแต่งหน้าตามพศจีนกัน บอกเลยว่าดังแล้วเป็นกระแสในจีนแล้วก็เวียดนามมากทุกคน Colorkey Creamy Mud สามารถใช้ได้ทั้งแก้มตาปาก ลองไปดูแต่งหน้าลุคนี้กันค่ะ มาสวอชให้ดูทั้ง 6 สีนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกสี ทั้ง warm tone ทั้ง cool tone ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทุกจุดบนหน้านะคะ แก้มตาปาก ส่วนใหญ่เป็นเนื้อมูสมันจะไม่ค่อยทน แต่มี Colorkey นี่แหละ เวลาเกลี่ยแล้วไม่เป็นขุยด้วย แล้วก็ลื่นเกลี่ยง่าย smooth สี02เนี่ยหนูนาขอเอามา contour ก่อนนะ สามารถเอามาทำ contour ได้เห็นไหมเวลาลงนะคะ ต้องรีบเกลี่ยเลย มันจะทำให้ทุกอย่างมัน stay in place ได้ดี จริง ๆ เนื้อมูสนะคะ สามารถใช้นิ้ว tap เกลี่ย มันจะเกลี่ย blend ได้ง่าย ต่อมานะคะจะใช้ 404 ในการที่จะเอามาลงตา เนี่ย build layer ได้ด้วย ถ้าเรารู้สึกว่ามันอ่อนไปนะคะ เราให้เซตนิดนึงซ้ำเพิ่มไปสีมันก็จะเข้มมากขึ้นหนูนาก็จะเอามาลงตรงจมูกเพิ่มอีกนิดนึง ขอใช้เบอร์ 04 นะคะ ในการลงปากเลย สีสวยมาก มันเป็นสีที่นาชอบมากเลย มันจะมีความส้มๆ อิดๆนิดนึงอะค่ะ นูนน้ำตาลที่เข้ากับ complexion ของผิวคนไทยทุกคน แต่เช่นเดียวกันหนูนาจะลงแก้มด้วย เธอมันเกลี่ยง่ายมาก มันเป็นสี base ที่แบบสวยมาก จะจบสีเดียวก็ได้แต่นารู้สึกว่ามันเป็นแค่มิติเดียว เราจะมาใช้สีสว่างนะคะ ลงเพิ่ม ทีนี้หนูนาจะมาใช้ 03 นะทุกคนเราจะใช้ความส้มนะคะ เติม จากเมื่อกี้มันจะตุ่นๆเนาะ แต่อันเนี้ยมันจะมีความส้มขึ้นมา ขอใช้เบอร์1นะคะ Intense ปากนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ blend และจะใช้เบอร์ 5 แดงเชอรี่ลงที่ข้างใน เห็นไหมนางจะมีความระเรื่อระเรื่อกำกำเราเอาสีเข้มๆลงหน้าแก้ม มันจะดูหน้าแบบสดใสมากขึ้น เอามาทำเป็น dolly มีสีที่เชื่อมกับแก้มกับตา ต้องบอกว่า Colorkey นี่คือดังในจีนมาก ไม่แปลกใจเลยว่าเวลาพศจีนเขาใช้แต่งหน้ากันหนึ่งพอร์ตเอาอยู่ทั้งลุคทุกคนอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนค่ะ